เฮ้ย แอลกอฮอล์เฮ้ยน่ารักกันเนี่ย สีสวยโอ้ชนะ น่า <laughs> รักมากเลย ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่มิตรรักนักสุ่มค่ะทุกคนไม่ได้เปิดกล่องมา โอ้คือเรามีเปิดกล่องเซเลบบ้าง ซึ่งเซเลบเนี่ยก็ว่านานแล้ว อันนี้นานกว่านะคะ กล่องในวันนี้ที่เราจะมาเปิดกันนะคะ เป็นกล่องสุ่มนะคะ รวมร้านค้า youtuber นั่นเองนะคะ ซึ่งทางทีมงานนะคะได้ทำการสั่งซื้อแล้วก็เอามารวมไว้ในกล่องให้ดิฉันได้เปิดนะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เป็นของช่องใครบ้าง ซึ่งทั้งหมดมีทั้งหมด 15 ช่องถูกไหมคะ ราคาที่จ่ายไปนั้นก็คือ 9,261 บาท ก่อนจะเริ่มฝากทุกคนช่วยกดไลค์ให้หน่อยคนละ1นะคะ อย่ากด2นะคะ กดเบิ้ลมันคือการกดออกนะคะ กดเป็นเลขคี่เท่านั้นนะคะทุกคน ถ้ากดแล้วพร้อมแล้วไปกันค่ะ 1 2 3 ไปโหแต่ว่าอันแรกที่สะดุดตาคือเดียวเว้ย ทะเดิมและดิฉันก็รู้ด้วยนะคะว่าเป็นของใครนะคะ เป็นของโมจิโก นิวยู เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อุ้ยน่ารักนะเนี่ย อุ้ยสีน่ารักนะเธอ ช่วยในเรื่องของหุ่นนะคะ ก็คือยังไม่ได้เคยอุดหนุนน้องหรอก ก็ได้อุดหนุนในรอบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่งมาเห็นของจริงว่าเฮ้ยน่ารักกันเนี่ย แพ็กเกจจิ้งน่ารักมากๆนะคะ ซึ่งแบบว่าถ้าเกิดมองไกลๆอาจจะอ่านไม่ออกนะคะ ว่ามันคืออะไร แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเราจะรู้เลยว่ามันน่ารักมาก เป็นแบบตัวนูนสีชมพู มีสิ่งนี้มาด้วยนะคะ เป็นอารมณ์แบบคล้ายๆหนังสือพิมพ์นะคะ มีส่วนผสมของอะไรบ้าง ช่วยเรื่องอะไรบ้างใดๆ แนวคิดของการเริ่มแบรนด์ New You คือยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์แบบว่าเหมือนช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักใดๆ แล้วโมคือเป็นคนกินเยอะมากอะ่ะ เพราะว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบบพาไปกินอาหารตลอด แต่คือหุ่นนางก็คือแบบดีตลอดเลยนะคะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่ได้ซื้อมานะคะ อันไหนดี อ่ะ ของพี่เส้นได้อันนี้ เพราะว่าเห็นบ่อยมาก ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ไดเอสนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโกโก้ไว้ชงดื่มแล้วหุ่นดีนะคะ คล้ายๆกับของโมก็คือแบบว่าช่วยในเรื่องของหุ่นและใดๆ ต่อไป Organ P Body Treatment Natural Oil ผลิตภัณฑ์บำรุงกายในรูปแบบ oil นี่ของพี่ปุ้ยใช่ไหม เป็นคุณแม่ที่แซ่บมากจริงๆเว้ย คือเราอะชอบไปแซว <coughs> แต่ถ้าชอบไปแซวแบบว่าใน DM เขาอะนะ ว่าเวลาเขาชอบลง story หรือลงอะไรที่มันแซ่บๆ แต่ไม่เห็นหน้าลูกเขา เราจะชอบถามว่าระหว่างเต้นกับเลี้ยงลูกกันไหนเหนื่อยกว่ากัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเหมาะมากๆก็คือกับคุณแม่ที่แบบว่า พอหน้าท้องของเราเริ่มขยายขึ้น ก็จะอาจจะเกิดแบบรอยแตกลายงาแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำมันใช้ oil อะไรเงี้ยในการทาไว้ก่อนก็อาจจะทำให้รอยแตกลายงามันน้อยลง อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดถึงสรรพคุณของเขาน่าจะประมาณนี้ อุ้ยน่ารัก เอาเป็นแบบหยดๆ วิหอมหอมแบบความรู้สึกแบบอโรมาเหมือนทำสปากลิ่นเขาอะเอ้ยดีนั่นแน่คือเราก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ oil บ้างเหมือนกันนะเพราะว่าเราอะเป็นคนผิวแห้งแล้วขี้เกียจทาครีมและการทา oil อะมันง่ายกว่าการทาครีมเว้ยบางทีเราเจอพวกครีมที่ดีๆอะเขามักจะแบบหนืดมากเว้ยมักจะแบบ texture แบบหนักๆหน่อยแล้วก็ <laughs> กว่าจะถูกไว้มันเข้ากว่าจะเข้าเนื้อได้มันแบบใช้เวลานานแต่ oil มันเหมือนแบบทาตอนตัวเปียกนะถ้าโดยปกติของเรานะทาตอนแบบตัวยังหมาดๆอยู่ก็แบบทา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 ใช่ป่ะดีเดี๋ยวจะใช้นะคะไม่ท้องก็ใช้ได้ต่อไปค่ะอันนี้ละกันเพราะว่าดูไม่ออกว่าคืออะไรน้องนางอยู่ในกล่อง โอ้ยฉันรู้แล้วอันนี้ก็คือของเมอา 11 AM ก็คือเป็นคาเฟ่ของเมอา นะคะนี่เลย เขาเขียนว่า you can buy happiness but you can buy coffee นะคะเงินซื้อความสุขไม่ได้แต่ว่าเงินนะซื้อ coffee คุณได้ซื้อกาแฟได้นะคะแก้วเล็กๆหน่อยนะคะเขาเรียกว่าอะไรแก้วเก็บความเย็น ก็ดีเพราะว่า เป็นมนุษย์ที่ถ้าเข้าไปในห้องครัวแล้วเปิดตู้มาจะตกใจนะคะเพราะว่า แก้วแบบนี้เยอะมาก เป็นคนบ้าแก้วคิดอะไรไม่ออกซื้อของขวัญวันเกิดให้ส้มมารีอะแก้วแบบมีหลอดอย่างงี้บอกเลย
เตรียมตัวเลยปีหน้า
เคยไปคาเฟ่เขาที่ขอนแก่นแล้วก็เคยไปมาตั้ง2ทีเพราะว่ารอบแรกไปเพราะว่าอยากเจอเขาเพราะไม่เคยเจอแล้วก็ได้ถ่ายคลิปด้วยกันด้วยนะคะแล้วก็รอบ2คือไปเพราะว่าอยากจะกินเมนูหนึ่งอะจำชื่อเมนูไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นเมนูคล้ายๆกับ dirty อะมันจะเป็นแบบนมแต่นมเขาอะละมุนแบบ oh my god แบบอร่อยมากมันอร่อยมากจริงๆเว้ยคิดว่าถ้าได้ไปขอนแก่นก็เดี๋ยวจะหาเวลา ไปอีกนะคะแล้วร้านเขาน่ารักมากเป็นแบบโทนสีขาวๆมีมุมให้ถ่ายรูปแบบทั้งแบบด้านนอกด้านในอะไรเงี้ยน่ารักมากๆนะคะต่อไป เจลลี่บอนดี้คอลลาเจน peach flavor หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นเจลลี่คอลลาเจนมีคอลลาเจน 25,000 มิลลิกรัมหรือโอ้มีเยอะมากๆมีอะไรหลายอย่างมากๆอยู่ข้างในช่องบีโวนะคะ ชิมหน่อย เป็นเยลลี่ที่มีกลิ่นพีชแต่ว่า กลิ่นพีชก็ไม่ได้แบบ แรงเวอร์หวานไม่เยอะก็คือกินง่าย ชิ้นต่อไปค่ะมาในหมวดของเครื่องสำอางกันบ้างวิน่ารักจังเลยเป็น glitter นะคะอันนี้น่าจะเป็นช่องอายตาเพราะว่าเขียนชัดเจนมากเลยนะคะว่าอายตาบิวตี้นะคะไม่แน่ใจว่าเขาแบบอายุเยอะกว่าเราไหมหรือว่าเท่ากันหรือว่าน้อยกว่านะคะขออนุญาตเรียกอายตาไปก่อนละกันนะคะมาใน2สีสีขาว glitter แบบโอ้ โหแม่ สีสวยต่อไปจะเป็นแบบสีออกแนวแบบแชมเปญแชมเปญนิดนึง คล้ายๆกันแต่ว่าแค่เหมือนมันมีแบบ ตัวเนื้อสี แบบออกชมพูชมพูส้มๆนิดหน่อยวิเรากลายเป็น beauty blogger ไปแล้วอะต่อไปเฮ้ย นี่คือเสื้อจากโคตรคูลนะคะเป็นหน้ากำนันโอ๊ตนะคะเขียนว่าอะไรอะสัมผัสที่6จะเห็นผีสัมผัสที่หมีจะเห็นผมนะคะผมเป็นหน้าพี่โอ๊ตนะคะเดี๋ยวไว้วันไหนไปหาพี่โอ๊ตจะใส่ตัวนี้ไปแล้วกันนะให้นางตกใจเล่นชิ้นที่2จากโคตรคูลนั่นก็คือสายคล้องแมสนะคะที่โคตรน่ารักเลยแล้วเขียนว่าโคตรคูลน่ารักมากเป็นแบบสายเหล็กนะคะเราอะซื้อสายคล้องแมสพาด้ามาคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันคือจริงๆมันไม่ใช่สายคล้องแมสเลยของพาด้าจริงๆมันคือสายสำหรับห้อย AirPods ไว้แต่ว่าพวกเราในยุคโควิดเนี่ยเอามา adapt ด้วยการเอาไอ้ตัวจุกที่ใส่ AirPods ออกแล้วก็เอามาคล้องแมสไว้แล้วประเด็นคืออะไรวะน้ำหนักมันเยอะเวลาใส่แมสอะแล้วท้องอีเนี่ยสายมันจะ โดนดึงลงมาข้างล่าง แล้วก็เจ็บหูหลังจากนั้นมาก็เลยกลายเป็นว่าเอาไอ้พาด้าอันนั้นอะห้อยที่คอเป็นสร้อยแทนไม่คล้องแมสแล้วเพราะว่ามันรั้งมากๆนะคะแต่อันเนี้ยเป็นเหล็กก็จริงแต่ว่าน้ำหนักเบานะเบามากคิดว่าอันเนี้ยคล้องแมสแล้วโอเคนะคะไม่น่าจะรั้งแมสอะไรของเราแบบมากมายนะคะต่อไป คือสเปรย์แอลกอฮอล์โคตรคูลนะครับสีเขียวสดใสอุ้ยเป็นสกรีนเลยเธอไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะจ๊ะ แอลกอฮอล์กลิ่นสุดท้ายมีผสมแบบความหอมอ่อนๆต่อไปค่ะทาดามมาในหมวดของ เครื่องสำอางกันอีกแล้วครับคุณโจวีน่าของใครนะแก้มกี้ เราเคยซื้ออันนี้ของเขามาอายแชโดว์ใช้ดีนะอายแชโดว์อ่ะอันนี้คือ Stay Velvet นะคะเป็นลิปสติกนะคะสี07จิ้มจุ่ม นี่สวยนะ ว่าไม่ได้นะทาที่ปากดี เฮ้ยสวยเด้ของแถมนะคะเป็นแบบว่า กริปตอกนะคะมีคำว่าโจวีน่าอยู่ข้างล่างเล็กๆอ่ะต่อเสื้ออีกแล้วครับผมอันนี้คือ Soft Power อันนี้เราเคยเห็นของ softpom น่ารักมากดูเป็นเสื้อที่แบบว่าใส่ง่ายๆนะคะในวันสบายๆสีสันก็คือน่ารักแล้วก็เนื้อผ้าก็คือดีนะอ่ะต่อไป นี่ของซอฟเหมือนกันปะไม่ใช่อ่ะนี่ของมาร์ชเหรอสีแรงมาก Personal Color ยังไงเอ่ยอ่ะหน้าปกติ หน้ามืดปะ
ได้อยู่
ถ้าได้อยู่แปลว่าสีนี้เข้ากับฉันนะเฮ้ยแต่ว่าความน่ารักของเสื้อตัวเนี้ย น่า <laughs> รักมากเลย ข้างหลังเป็นตูดพอกบาด้วยอ่ะเคยเจอพอตเตอร์ด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูก็คือตอนถ่ายด้วยกันก็เหมือนพ่อแม่ลูกนะเหมือนพ็อกบาเป็นแบบว่าพ่อไอพอดนะคะต่อไปนี่คือน้ำจิ้มปิ้งย่างบาร์บีคิวตราอีทแหลกนี่เราเพิ่งรู้นะว่าพี่พีทอีทแหลกเขาทำ น้ำจิ้มด้วยอันนี้เป็นแบบเผ็ดน้อยนะคะอันนี้คือของพี่พีทอีทแหลกนะคะต่อไป นี่คืออะไร Manly Day Cream SPF 30 เป็นครีมกันแดด ก็น่าจะเป็นของผู้ชาย My Mate Nate โอเค Manly นะคะ ของเขานะคะ ก็อันนี้เนี่ยน่าจะถูกถ่ายโอนไปเป็นของพี่โจ๊กนะคะ มาแล้ว โอเคนะ ซึมเร็วนะ มันลื่นมากเลย รวดเร็วมาก ซึมเร็วมาก โอ้ยอันนี้น่ารักมากเลย อันนี้คือของจินเลนนี่แน่นอน จินสเตอร์กระเป๋าผ้าจาก Little Monster โอ้ยน่ารักมากเลยน้องจิน เขียนว่าอะไรอะบาเลริน่าน้องจินนะคะ ลูกพ่อเหว่งกับแม่ตุ๊กนะคะ ก็คือเป็นมนุษย์ผู้มีพรสวรรค์ในการวาดภาพมากๆ แบบ วาดเก่งมากจำได้เลยว่าแบบครั้งแรกที่ไปเจอจินกับเลนี่ แล้วก็ช่วงนั้นเราอะกำลังบ้าเห่อ iPad ที่มีปากกา แล้วแบบจินก็เห็นจินก็แบบขอใช้ ก็เลยเปิดหน้าวาดรูปให้น้องๆคือวาดรูปสนุกมากวันนั้นอะที่ซื้อใจเด็กได้เพราะดิฉันมี iPad ที่มีปากกา เท่านั้นเลยนะคะ เป็นของหลอกเด็กชั้นดีที่ทำให้เด็กเนี่ยหลงเราได้นะคะ นี่เป็นเทคนิค แล้วจินเป็นคนที่แบบลายเส้นชัดมาก เดี๋ยวจะเฝ้ารอดูอนาคตเส้นทางการเป็นศิลปินของน้องจินนะคะ เพราะว่า ไปไกลแน่นอนนะคะไปค่ะ อุ๊ย อันนี้พี่บี้รูปสุ่มพร้อมลายเซ็นอะนี่เซ็นจริงเปล่าวะ นี่คือปอกับพี่ออมนะคะ แล้วก็ เสื้อน่ารักมากเลย เป็นหน้าพี่บี้ เฮ้ย น่ารัก ตะดามมีความเป็น Hall of Fame มีความเป็นแบบว่ารวบรวมทีมงานใดๆ น่ารักมากๆเลย ต่อไป ของพี่บี้เช่นกันนะคะ รองเท้า รองเท้าจริงๆ รองเท้าที่เขียนว่ารองเท้า อุ้ยใหญ่กว่าของเรานิดนึงว่ะ สงสัยว่าอาจจะเป็นของพี่โจ๊กได้นะคะ เพราะว่าใหญ่เบอร์เริ่ม ไปค่ะ เฮ้ยจะหมดแล้ว เอ้ามีอีก นี่ของพี่บี้เหมือนกันปะ
ช่องที่เคยแกล้งพี่หนักมาก
The Snack ใหญ่มาก คือเทียบอะกับอันเนี้ย อันนี้มันใหญ่กว่าอีกอะดูดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูดิ ใหญ่มาก อ้าว ต่อไปค่ะ อันนี้ที่เก็บไว้เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูอลังการก็เลยเก็บไว้สุดท้ายนะคะ Happy Sunday ของพี่ไอซ์พาดี้นั่นเองนะคะ คุณแม่ ตอนนี้พี่ไอซ์กำลังท้องอยู่นะคะ โอ้ยอันนี้น่ารักมาก Part of Your World Turban ผ้าเช็ดผม premium soft สำหรับโพกผมหลังสระเพื่อให้ผมแห้งเร็วกำลังคิดอยากจะซื้อสิ่งนี้ใน Sephora เว้ย อยากจะเล่าความเจ็บปวดของการต้องฟอกสีผม ฟอกผมแล้วมันสวยเราก็เลยต้องฟอกเรื่อยๆ เพราะว่าอยากสวยใช่ปะแต่ว่าความทรมานใจอะคือเวลาสระผมเว้ย มันแห้งช้าแบบใช้ร้อนมากก็ไม่แห้งแต่ก็จะไม่ใช้ร้อนอยู่ดี เพราะว่าแค่นี้หัวก็พังแล้วเนี่ยหรอกปะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แค่ความร้อนแบบระดับ1จาก3อะไรอย่างเงี้ย เป่าไปเหอะครึ่งชั่วโมงก็ยังชื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าหรือจะลองซื้ออันนี้มาดีไหมแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีอุ้ยวันนี้ได้อันนี้มาดีจังเลย เราก็จะเป็นแอเรียลนะคะ
แล้วก็นั่งอยู่ในอ่าง
ใช่แล้ว แล้วก็คือแบบว่าใส่ผมเข้าไปม้วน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 แล้ว
แล้วมีที่เหน็บอยู่อ่าอ่าใช่
ก็ติดใช่ไหมเหน็บอะไรใดๆแล้วก็ทิ้งไว้10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเอาผมออกมาก็คือแบบผมจะมีความหมาดแล้วนี่คือแบบสิ่งที่เราได้รับรู้มานะคะแต่ว่ายังไม่ได้เคยซื้อมาใช้ไงซึ่งเป็นโอกาสอันดีค่ะที่ดิฉันจะได้แบบมีสิ่งนี้ใช้จริงๆพี่ไอซ์ก็ส่งแบบว่าคอลเลกชันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมาให้เราเสมอๆนะคะซึ่งเราชอบมากแบบ หนึ่งคือของน่ารักสองคือใช้ได้แบบดีจริงๆนะคะชอบมาก ทะเดมอู้ชุดนอน เรามีเบล มี Beauty and the Beast แล้วนะคะอันนี้เป็น Little Mermaid ฮือน่ารักมากแล้วเราชอบชุดนอนของ Happy Sunday มากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วจะไม่มีผิดหวังนอกจากแก้วแล้ว คือชุดนอน <laughs> ชอบชุดนอนมากคือแม่ดิฉันเนี่ยแหละที่เป็นคนมนุษย์ผู้ชอบซื้อชุดนอนให้เป็นของขวัญวันเกิดเพราะรู้ว่าซื้ออย่างอื่นอาจจะแบบเจอความถูกใจไม่ถูกใจแต่ถ้าซื้อชุดนอนอีส้มมันชอบนะคะเอาไว้ไปแบบปาร์ตี้ชุดนอนกับเพื่อนงี้โอ้ยน่ารักมากเลยหมดยังเอ่ย หมดแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่คือ 9,261 บาทนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ชอบชิ้นไหนกันมากที่สุดหรือว่าเคยลองใช้ชิ้นไหนแล้วรู้สึกชอบอะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอะเราว่าน่าจะยังมีอีกหลากหลายแบบ youtuber เขาก็น่าจะมีแบบทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาขายนะคะแล้วก็รวมถึงอันนี้เป็นกล่องสุ่มสินค้า youtuber ก็คิดว่าอันต่อไปอยากจะทำแบบกล่องสุ่มสินค้าดาราไทยเฮ้ยกล่องสุ่มสินค้าดาราต่างประเทศซึ่งก็ไม่รู้ต่างประเทศแบบฝรั่งเกาหลีใครมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานresearch มาแต่ว่าเพื่อความชัวร์เราเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะแบบเป็นแฟนคลับของใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเคยเห็นใครผ่านตาคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะว่าแบบดาราคนไหนนักร้องคนไหนแบบจะไทยจะเทศก็ตามแต่ทำสินค้าอะไรออกมาขายแอบคอมเมนต์มาบอกกันได้ข้างล่างนะคะเดี๋ยวจะให้ทีมงานไปตามเก็บแล้วก็รวบรวมมาเป็นกล่องสุ่มแบบนี้มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะใดๆก็ตามถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้ากับมิตรรักนักสุ่มค่ะสวัสดีฮะ